เจ้าสาวยืนตัวแข็ง ในมือของเธอคือกล่องทองคำแต่สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่สมบัติไม่ใช่ของขวัญแต่งงานหากแต่เป็นบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้และเมื่อเธอเปิดมันออกทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุข กลิ่นดอกไม้หอมอบอวลในห้องจัดเลี้ยง เสียงหัวเราะเสียงแก้วกระทบกัน เจ้าสาวยิ้มกว้างดวงตาเปล่งประกาย ชายชรานั่งอยู่ข้างเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาดูลึกลับและว่างเปล่า แขกเหรื่อร่วมยินดีทุกคนต่างชื่นชม เป็นคืนที่สมบูรณ์แบบมีคนกระซิบ เจ้าบ่าวยกแก้วขึ้นดื่มฉลอง ไวน์สีแดงเข้มไหลผ่านลำคอ จู่ๆมือของเขากระตุก แก้วไวน์ตกกระแทกโต๊ะ เสียงกระจกแตกกรีดบรรยากาศ ทุกคนหันขวับมอง ร่างสูงใหญ่เริ่มสั่นสะท้าน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ซีดเผือดเหงื่อแตกพลั่ก เจ้าสาวเบิกตากว้างมือเย็นเฉียบ คุณเป็นอะไรเธอกรีดร้อง แต่เขาพูดไม่ได้ อ้าปากค้างดวงตาเบิกโพลง ลมหายใจขาดห้วง ร่างหนักๆล้มลงกระแทกพื้น เสียงกรีดร้องดังก้อง แขกบางคนวิ่งเข้าหาบางคนถอยหนี บนพรมขาวมีรอยเปื้อนสีเข้ม กลิ่นไวน์ปะปนกับบางอย่าง ขมคอเหมือนโลหะ แพทย์สนามถูกเรียกตัวด่วน เขาก้มลงตรวจ นิ้วแตะที่ลำคอ เงยหน้ามองเจ้าสาว เขาไม่หายใจแล้ว เสียงเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ ริมฝีปากเธอสั่นระริก ในมือยังถือแก้วไวน์ของตัวเอง ไวน์ที่ยังเต็มแก้ว ไวน์ที่เธอไม่ได้แตะต้องเลย นิ้วของเธอกระชับรอบแก้ว ดวงตาไหววูบ มือสั่นเล็กน้อยแต่เธอวางมันลงช้าๆไม่มีใครพูดอะไร เสียงเครื่องดนตรีเงียบไปตั้งแต่เมื่อไรไม่มีใครรู้ แค่เสียงหายใจหนักๆของแขกบางคน และเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบของพนักงานโรงแรม พรมขาวเปื้อนรอยแดงเข้มมากขึ้น กลิ่นไวน์แรงจัด หรือบางทีอาจไม่ใช่แค่ไวน์ แพทย์สนามตรวจซ้ำมือของเขานิ่งสนิท เขาหันไปมองบริกร อาหารที่เขากินคืออะไร บริกรหน้าซีดตัวแข็งค้าง เป็นเป็นเมนูพิเศษที่เจ้าสาวเลือกให้ครับ ทุกสายตาหันขวับไปที่เธออีกครั้ง เธอยังคงนิ่ง แต่ปลายนิ้วเริ่มจิกลงบนโต๊ะ แหวนเพชรเม็ดโตสะท้อนแสงไฟ เธอเงยหน้าช้าๆริมฝีปากขยับเบาๆฉันไม่ได้เลือกเอง เสียงของเธอเย็นเยียบ แขกบางคนเริ่มกระซิบกันเอง ใครบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อาจโทรหาใครบางคน หรืออาจจะถ่ายวิดีโอ แพทย์สนามขยับตัวลุกขึ้น ต้องส่งไปชันสูตร พนักงานโรงแรมรีบก้าวไปข้างหน้า เตรียมขยับร่างเจ้าบ่าว แต่แล้ว เสียงแหลมสูงดังขึ้นจากอีกมุมของห้อง เสียงหญิงชราคนหนึ่ง อย่าขยับเขา ทุกคนหันขวับไปหาเธอ หญิงชราสวมชุดสีดำสนิท ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาคมกริบ เธอยกนิ้วชี้ไปที่เจ้าสาว เธอรู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ควรแตะต้องบางอย่าง เจ้าสาวนิ่งงัน ดวงตาสั่นไหว มือที่เคยวางนิ่งบนโต๊ะกำแน่นขึ้น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง หมายความว่าอะไร เธอรู้อะไร นี่มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุใช่ไหม เงามืดปกคลุมห้อง หรือบางทีอาจเป็นแค่ความรู้สึกของทุกคนในตอนนี้ เจ้าสาวกลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผาก เธอขยับตัวเล็กน้อยแต่เหมือนจะไม่มีแรง ทุกสายตาจ้องมองเธอ เสียงหญิงชรายังคงดังก้องในหู เขาไม่ควรแตะต้องบางอย่าง หมายความว่าอะไร เธอรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นช้าลง หรือบางทีอาจเป็นแค่ความกลัว พนักงานโรงแรมหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าแตะต้องร่างของเจ้าบ่าวอีก หญิงชราก้าวออกจากเงามืด เธอเดินช้าๆฝ่าฝูงชน ราวกับรู้ดีว่ากำลังทำอะไร กลิ่นน้ำหอมเก่าๆลอยอ่อนๆ เธอหยุดตรงหน้าเจ้าสาว ใบหน้าของเธอใกล้เข้ามา เธอรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันจะเกิดขึ้น เสียงกระซิบของหญิงชราเย็นยะเยือก เจ้าสาวเบิกตากว้าง เธอส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่เข้าใจ หญิงชราหรี่ตาลง ไวน์ในแก้วของเขา อาหารจานสุดท้าย บางอย่างที่อยู่ในนั้น เขาไม่ควรแตะต้อง เงียบกริบ หัวใจของเจ้าสาวเต้นโครมคราม มือของเธอเริ่มเย็นเฉียบ เธอจำได้ทุกอย่าง ภาพในหัวของเธอย้อนกลับไป บทสนทนาเมื่อคืนก่อนแต่งงาน เสียงของเขากระซิบเบาๆข้างหู เธอรู้ไหมฉันเคยสัญญาอะไรไว้ ตอนนั้นเธอหัวเราะไม่ได้คิดอะไร ฉันให้สัญญาว่าจะไม่แตะต้องมัน เธอเคยได้ยินเรื่องนี้ บางอย่างที่เป็นของตระกูลเขา บางอย่างที่ไม่ควรถูกลบหลู่ แต่เขาทำไปแล้ว และตอนนี้เขานอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าเธอ หญิงชราหลุบตาลง เสียงของเธอหนักแน่นและเย็นเยียบ นี่ไม่ใช่เรื่องของพิษหรืออาหาร นี่คือคำสาป เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันที ไฟระย้าบนเพดานสั่นไหว และเงาอะไรบางอย่างก็เคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืดของห้อง แขกบางคนก้าวถอยหลัง บางคนยกมือปิดปาก อากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด แสงไฟสั่นไหวราวกับมีบางอย่างเคลื่อนผ่าน เจ้าสาวตัวแข็ง เสียงหัวใจเธอดังชัดในอก หญิงชราไม่ได้ขยับ แต่เงาของเธอดูยาวกว่าปกติ เหมือนกำลังแผ่ขยายไปทั่วพื้นห้อง คำสาป เสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชน เป็นชายวัยกลางคนสูทหรูร่างสูง เขาดูไม่เชื่อแต่แววตากลับสั่นไหว หญิงชราหันมองเขาช้าๆ ใช่ มันถูกส่งต่อมาหลายชั่วอายุคน และเขาฝ่าฝืนมัน เจ้าสาวเริ่มหายใจติดขัด ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำพูดเก่าๆ คืนก่อนแต่งงาน เจ้าบ่าวเล่าเรื่องของตระกูล มีบางอย่างที่ฉันไม่เคยบอกเธอ ในตระกูลของฉันมีสิ่งหนึ่งที่ห้ามแตะต้อง เธอหัวเราะในตอนนั้น คิดว่าเป็นแค่ตำนานเก่าๆ แต่เขายังคงเคร่งขรึม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ใครก็ตามที่ฝ่าฝืนจะไม่มีวันรอด เธอเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่เธอไม่เคยคิดว่า มันจะเป็นเรื่องจริง เงาดำที่พื้นเริ่มเคลื่อนไหว บางอย่างขยับไปตามมุมห้อง เหมือนมีดวงตานับสิบจ้องมองทุกคน เจ้าสาวรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ เธอหายใจไม่ออก มือของเธอเริ่มชา เธอเหลือบมองแก้วไวน์ที่ยังวางอยู่ตรงหน้า ไวน์ที่เธอไม่ได้แตะ และแล้วเธอก็เห็นมัน ใต้แสงไฟที่สั่นไหว มีเงาของมือ มือที่ไม่ได้เป็นของใครในห้องนี้ มันวางอยู่ข้างแก้วของเธอ นิ้วเรียวยาวสีดำสนิท และมันขยับช้าๆ ค่อยๆเลื่อนเข้าใกล้เธอมากขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในความมืด เงาเย็นยะเยือกอบล้อมทุกอย่าง เสียงกรีดร้องขาดหาย อากาศแน่นขนาดราวกับห้องทั้งห้องถูกบีบอัด เจ้าสาวเบิกตากว้าง เธอพยายามขยับแต่ร่างกายหนักอึ้ง มือที่มองไม่เห็นคืบคลานเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วเย็นเยียบแตะลงบนผิวเธอ ความเย็นแล่นผ่านกระดูก เธอหอบหายใจ ลมหายใจตัวเองกลายเป็นควันขาว มันกำลังดูดเอาความร้อนในร่างเธอไป เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกมา ในเงามืดเสียงกระซิบดังขึ้น กระซิบเบาๆซ้อนกันเป็นพันเสียง เป็นภาษาแปลกประหลาด เป็นเสียงที่ไม่ควรถูกได้ยิน แขกคนอื่นๆแข็งค้าง บางคนหน้าซีดบางคนตัวสั่น หญิงชรายืนนิ่ง แต่ริมฝีปากของเธอขยับ เหมือนกำลังภาวนา แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอภาวนาเพื่ออะไร เจ้าสาวพยายามละสายตาแต่ทำไม่ได้ เธอเห็นมันชัดเจนขึ้น เงาดำๆที่ไร้รูปร่าง แต่มีดวงตาหลายคู่ สีดำสนิทลึกจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด มันขยับเข้ามาใกล้ กระซิบของมันชัดขึ้นในหู เจ้าบ่าวของเจ้าข้ามเส้นไปแล้ว ไม่มีใครหลบหนีจากมันได้ เธอกัดฟันแน่นน้ำตาไหลซึม มือของเธอสั่น แต่แล้วเธอกลับเห็นบางอย่าง บนพื้นใกล้ร่างไร้วิญญาณของเจ้าบ่าว กล่องเล็กๆสีทอง เธอจำได้ เมื่อคืนเขาหยิบมันออกมาให้เธอดู ฉันขโมยมันมา ตอนนั้นเธอคิดว่าเขาล้อเล่น แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้ว เขาไม่ได้ล้อเล่น เงาดำหยุดนิ่ง ราวกับมันรู้ว่าเธอจำได้ หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง มันกลับมา เอาสิ่งที่เป็นของมัน เจ้าสาวกลืนน้ำลาย เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่คำถามคือ เธอจะทำมันทันเวลาหรือไม่ ลมหายใจของเธอติดขัด ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เงาดำขยายกว้างราวกับกลืนกินทุกอย่างรอบตัว เสียงกระซิบดังขึ้น คืนมันมา หรือเจ้าจะเป็นรายต่อไป เธอเบิกตากว้าง เสียงของมันดังตรงเข้ามาในหัว ไม่ได้ผ่านหูแต่ก้องอยู่ในกระดูก กล่องทองเล็กๆนอนนิ่งอยู่บนพื้น มันสะท้อนแสงไฟระยะแผ่วเบา ข้างๆร่างไร้วิญญาณของเจ้าบ่าว หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ ช้าแต่มั่นคง อย่าช้า เธอกระซิบ ดวงตาของเธอจริงจัง ถ้าเจ้าช้าแม้แต่วินาทีเดียว มันจะไม่จบแค่นี้ เงาดำไหววูบ มือดำมะเมื่อมโผล่ออกมาจากที่ว่าง เล็บยาวแหลมคม มันคืบคลานไปทางเธอ เธอรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี สะบัดรองเท้าส้นสูงออก กระโจนไปข้างหน้า เสียงแขกบางคนร้องตกใจ มือของเธอเอื้อมไป ปลายนิ้วแตะขอบกล่องทอง ทันทีที่เธอแตะมัน ทุกอย่างรอบตัว สั่นสะเทือน แสงไฟสว่างวาบ เสียงแตกดังสนั่น กระจกหน้าต่างร้าวเป็นเสียงเสียง เงาดำกรีดร้อง เสียงของมันแสบแก้วหู มันบิดตัวไปมา พยายามหลบหนีจากแสง เจ้าสาวจิกนิ้วลงบนฝากล่อง เธอต้องเปิดมัน เธอไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน แต่เธอรู้ว่านี่คือกุญแจสำคัญ หญิงชราเฝ้ามองนิ่ง ริมฝีปากขยับเบาๆ เหมือนกำลังสวดบางอย่าง เจ้าสาวหายใจแรง เธอสั่นไปทั้งตัว เงาดำเริ่มจางลง แต่ก็ยังไม่หายไป เธอกัดฟันแน่น แล้วออกแรงทั้งหมดที่มี งัดฝากล่องขึ้น เสียง คลิก ดังสะท้อนทั่วห้อง และสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนแข็งค้าง แม้แต่เงาดำเองก็หยุดนิ่ง ภายในกล่องทองนั้น มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกพบเจอ ภายในกล่องทองเล็กๆ มีวัตถุบางอย่างสีดำสนิท มันดูไม่เหมือนโลหะไม่เหมือนไม้หรือหิน มันเหมือนเศษบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ ผิวของมันเรียบแต่มืดจนแสงไม่อาจสะท้อน และที่น่ากลัวที่สุดคือมันกำลังเต้น เหมือนหัวใจที่ยังมีชีวิต เจ้าสาวหายใจแรง เธอรู้สึกถึงความร้อนแล่นไปทั่วร่าง หรือบางทีมันอาจไม่ใช่ความร้อน แต่มันเป็นบางอย่างที่กำลังดูดพลังจากเธอ เงาดำกรีดร้องอีกครั้ง เสียงของมันเหมือนคนเป็นพันกำลังร่ำไห้ มันถอยหนี เหมือนกลัวหรืออาจเป็นอย่างอื่น หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอจ้องไปที่วัตถุนั้น ดวงตาของเธอฉายแววรู้บางอย่าง มันคือกุญแจ เจ้าสาวหันขวับไปหาเธอ กุญแจ หญิงชราพยักหน้าเบาๆ กุญแจที่ไม่ควรถูกเปิดออก เสียงกระซิบของเงาดำแทรกเข้ามา ปิดมัน เก็บมันไว้ อย่าให้แสงแตะต้องมัน เธอไม่รู้ว่าต้องเชื่อใคร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน สิ่งนี้มันไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงแตกดังขึ้นอีกครั้ง พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือน แขกบางคนทรุดลงกับพื้น เงาดำเริ่มดิ้นพล่าน เหมือนมันกำลังจะสูญสลาย แต่ในขณะเดียวกัน บางอย่างภายในกล่องก็กระตุกแรงขึ้น ราวกับว่ามันกำลังจะตื่น เจ้าสาวเริ่มหายใจไม่ออก หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ หญิงชราเอื้อมมือไปหาเธอ เจ้าต้องเลือก ปิดมันหรือปล่อยมันเป็นอิสระ เงาดำส่งเสียงกรีดร้องสุดท้าย แขกหลายคนล้มลงหมดสติ แรงกดดันในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ เจ้าสาวมองไปที่กล่อง มือของเธอสั่นเทา เธอมีเวลาแค่ไม่กี่วินาที ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด มือของเธอเย็นเฉียบแต่เหงื่อกลับซึมออกมา เงาดำดิ้นไปมาเสียงกรีดร้องของมันแสบแก้วหู หญิงชรายังคงจ้องเธอ เลือกเดี๋ยวนี้ เสียงของเธอเย็นยะเยือกแต่หนักแน่น เจ้าสาวกลืนน้ำลาย เธอเหลือบมองวัตถุสีดำในกล่อง มันยังคงเต้น เหมือนมันกำลังรอ รอให้เธอตัดสินใจ เธอไม่รู้ว่าถ้าเธอปิดกล่องสิ่งนี้จะสงบลงไหม หรือถ้าเธอปล่อยมันออกมามันจะทำอะไรได้บ้าง เสียงเงาดำกระซิบอีกครั้ง ปิดมันแล้วเจ้าจะปลอดภัย แต่ถ้าเปิดมันออก เจ้าจะได้รู้ความจริง คำพูดของมันทำให้เธอชะงัก ความจริง หญิงชราขมวดคิ้ว อย่าฟังมัน สิ่งนี้ไม่ควรถูกปลดปล่อย แต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจ เจ้าบ่าวของเธอขโมยมันมา เขาฝ่าฝืนคำสาป และตอนนี้เขาก็ตายไปแล้ว แต่ทำไม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมสิ่งนี้ถึงถูกปิดผนึกไว้ หรือบางทีสิ่งที่ทุกคนกลัวมาตลอดอาจไม่ใช่ปีศาจ แต่อาจเป็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในกล่องนี้เอง เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ มือของเธอจิกลงบนฝากล่อง ทุกสายตาจับจ้อง เงาดำหยุดเคลื่อนไหว มันรอคอยคำตอบของเธอ แม้แต่หญิงชราก็ยังมองเธอด้วยแววตาตึงเครียด ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเลือกอะไร แต่เธอรู้แล้ว เธอจะไม่หนีอีกต่อไป มือของเธอกระชากฝากล่องออก ทันใดนั้น แสงสว่างวาบพุ่งออกมา แรงระเบิดล่องหนกกระแทกทุกคนล้มลงกับพื้น เสียงกรีดร้องของเงาดำดังสนั่น เจ้าสาวเบิกตากว้าง เพราะสิ่งที่เธอเห็นในตอนนี้ มันไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือใบหน้าของใครบางคน ใบหน้าที่เธอจำได้ดี และมันกำลังจ้องมองเธออยู่ตรงนั้น จ้องมองด้วยรอยยิ้มที่เย็นยะเยือก รอยยิ้มของเจ้าบ่าวของเธอเอง ร่างกายของเธอแข็งทื่อ หัวใจเต้นโครมครามจนแทบระเบิด เจ้าบ่าวของเธอ ชายที่เธอเห็นว่าตายไปแล้ว ตอนนี้ใบหน้าของเขาลอยอยู่ตรงนั้น อยู่ภายในกล่องทองคำ และเขากำลังยิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ มันเย็นชา ว่างเปล่า และแฝงไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เงาดำรอบห้องกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เหมือนมันเจ็บปวดหรือหวาดกลัว แสงจากกล่องพุ่งออกมา มันแผ่ขยายไปทั่วห้อง เสียงแตกของกระจกดังลั่น แขกหลายคนรีบก้มหน้าหลบ บางคนถึงกับหมดสติ แต่เจ้าสาว เธอทำอะไรไม่ได้เลย ดวงตาของเธอจ้องนิ่งไปที่ใบหน้าของเจ้าบ่าว ริมฝีปากของเขาค่อยๆ ขยับ ไม่มีเสียงแต่เธอเข้าใจทุกคำที่เขาพูด เธอควรจะหนีไป เสียงของเขาดังก้องอยู่ในหัวเธอ แต่ร่างของเธอยังคงไม่ขยับ หญิงชราทรุดลงกับพื้น เธอจ้องมองกล่องด้วยความหวาดหวั่น เจ้าโง่เอ๋ย เธอพึมพำเสียงสั่น เจ้าปล่อยมันออกมาแล้ว เจ้าสาวเริ่มหายใจถี่ขึ้น เธอรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นค่อยๆลูบไล้ผิวของเธอ เย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็ง เงาดำที่เคยดิ้นรนตอนนี้มันสงบลง แต่มันไม่ได้หายไป มันกำลังรวมตัวกัน เปลี่ยนรูปร่าง แปรเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ใหญ่กว่าใหญ่มากกว่ามนุษย์ และตรงกลางของเงาดำที่ก่อตัวขึ้นนั้น มีดวงตาคู่หนึ่ง ดวงตาที่เหมือนกับของเจ้าบ่าวของเธอทุกอย่าง แต่แฝงไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ขอบคุณ เสียงของเขาดังขึ้นในอากาศ ที่ช่วยปลดปล่อยข้า เธอรู้สึกได้ทันที สิ่งที่เธอปลดปล่อยออกมา มันไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวของเธอ มันเป็นบางอย่างที่อยู่ในร่างของเขามานานแล้ว บางอย่างที่ถูกจองจำอยู่ในกล่องนั้น และตอนนี้ มันเป็นอิสระแล้ว ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน แสงไฟริบหรี่ราวกับกำลังจะดับ แขกบางคนพยายามลุกขึ้นแต่กลับถูกแรงที่มองไม่เห็นกดลงกับพื้น เสียงครวญครางดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนเสียงของคนเป็นร้อย แต่ทั้งหมดมาจากปากเดียวกัน ปากของเจ้าบ่าวของเธอ หรือไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว เงาดำค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น กลืนกินแสงทั้งหมดรอบตัว ดวงตาคู่นั้นจับจ้องมาที่เธอ รอยยิ้มของมันกว้างขึ้น ข้ารอวันนี้มานานเหลือเกิน เสียงของมันแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เธอกลืนน้ำลายร่างกายแข็งทื่อ หญิงชราพยายามจะลุกขึ้น เธอจับแขนเจ้าสาวไว้แน่น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าทำสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืนได้แล้ว มันถูกจองจำมาหลายร้อยปีแต่เจ้า เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขัดขึ้น ข้าไม่ถูกจองจำ ข้าเพียงรอรอให้มีคนโง่พอที่จะปลดปล่อยข้า เงาดำแปรเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้ง แขนของมันยืดยาว ปลายนิ้วเรียวแหลมราวกับกรงเล็บ มันเอื้อมมาหาเธอ เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้าของเธอกลายเป็นเงามืด เหมือนกับว่าเธอกำลังจมลงไปในบางสิ่งที่ลึกและไร้ก้นบึ้ง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธออยากกรีดร้อง แต่เสียงของเธอขาดหาย หญิงชรากระซิบเสียงสั่น มีเพียงวิธีเดียว เธอหันขวับไปมอง วิธีอะไร เงาดำแสยยิ้ม ไม่มีวิธีไหนอีกแล้ว ข้าเป็นอิสระแล้ว แรงกดมหาศาลทำให้เธอทรุดลงกับพื้น มือของเธอยังถือกล่องทองไว้แน่น แล้วเธอก็เห็นบางอย่าง ด้านในของฝากล่องมีตัวอักษรโบราณสลักอยู่ ตัวอักษรที่เรืองแสงด้วยสีทอง มันดูเหมือนคำสาป หรืออาจเป็นคาถาจองจำ หญิงชราเห็นมันเช่นกัน เร็วเข้า เธอกระซิบเสียงสั่น อ่านมันออกมา แต่เงาดำคำรามลั่น มันพุ่งเข้าหาเธอ มันรู้แล้ว และมันจะไม่ปล่อยให้เธอทำสำเร็จ มือของเธอสั่น เงาดำพุ่งเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวเย็นอย่าเยือก เจ้าสาวหลับตาแน่น แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เสียงของหญิงชราเร่งเร้า อ่านมันออกมาเดี๋ยวนี้ เธอกัดฟันแน่นแล้วเพ่งมองอักษรโบราณบนฝากล่อง ปากของเธอเริ่มขยับ เสียงที่เธอเปล่งออกมาไม่ใช่ภาษาที่เธอเคยพูดมาก่อน แต่มันหลุดออกมาจากปากเธอได้อย่างเป็นธรรมชาติ คำแรกดังขึ้น แสงสีทองเรืองรองส่องวาบขึ้นจากอักษรเหล่านั้น เงาดำคำรามก้อง มันดิ้นพล่านแขนของมันเหยียดออกไปหาเธอ แต่เมื่อคำที่สองถูกเอื้อนเอ่ย เงานั้นหดตัวลงราวกับถูกบีบอัด แสงสีทองแผ่ขยายออก แขกที่หมดสติเริ่มขยับตัว หญิงชราหลับตาแน่นริมฝีปากขยับเหมือนภาวนา เจ้าสาวไม่หยุดเธออ่านต่อไป ทุกคำที่ออกจากปากของเธอทำให้เงาดำกรีดร้อง เสียงของมันสะท้อนทั่วทั้งห้อง มันพยายามดิ้นรนพยายามต้านทาน แต่ไม่อาจสู้กับพลังของอักษรโบราณได้ เมื่อเธอเอ่ยคำสุดท้าย แสงสีทองสาดกระจายไปทั่วห้อง เงาดำแยกออกเป็นชิ้นๆ กรีดร้องสุดท้ายของมันดังสนั่นก่อนที่ร่างของมันจะสลายหายไป ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ลมหายใจของเธอหอบหนัก มือของเธอยังจับกล่องแน่น เธอกวาดตามองไปรอบๆ แขกบางคนฟื้นคืนสติอย่างสับสน หญิงชรามองมาที่เธอด้วยสายตาเหนื่อยล้า เจ้าทำสำเร็จ เจ้าสาวหันไปมองกล่องในมือ แสงสีทองเลือนหาย อักษรโบราณจางลง กล่องใบนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องรางหรือของต้องสาป มันเป็นที่คุมขัง คุมขังบางสิ่งที่ไม่ควรจะถูกปล่อยออกมาอีก เธอค่อยๆปิดฝากล่องลง บรรยากาศหนักอึ้งเมื่อครู่หายไปหมดแล้ว ไฟในห้องกลับมาเรืองแสงตามปกติ แต่ภายในใจของเธอ เธอรู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว หญิงชราเอื้อมมือมาจับไหล่เธอเบาๆ นำมันกลับไป และจงเก็บมันไว้ให้ดี เธอไม่ตอบอะไร เธอแค่พยักหน้า แล้วลุกขึ้นยืน มองดูซากงานแต่งที่เหลืออยู่เบื้องหน้า สามสิบนาทีหลังพิธีแต่งงานของเธอ เธอไม่ได้เหลือสามี ไม่ได้เหลือความสุขใดๆ มีเพียงกล่องทองในมือ และความลับที่เธอจะต้องแบกรับไปตลอดชีวิต